หลวงกิจทำอะไรเนี่ย
ว่าได้เฟิร์นมานี่ ไปใต้เฟิร์นถึงว่าเอามาปลูก ก็เฟิร์นมันเป็นเฟิร์นธรรมชาติ เฟิร์นธรรมชาติ ก็เรียกเฟิร์นไหม เฟิร์นนะ ถึงว่ามาเพาะนี่แหละ คืนแช่นี่ มาแช่กากมะพร้าวสับ หัดเพาะ หัดเพาะ บอกก่อนว่าหัดจริงๆ จะเอาไปประกอบร้านแกงใต้ เนี่ยเฟิร์น เดี๋ยวทำกระบะนี่ออกกระถางนี่ไม่รู้พอไหม ลองเลย ลองเลย ไม่ลองไม่รู้ ทำพรือทีนี้ ล็อกพรือ อันนี้ไม่ใช่ นี่อีกเฟิร์น อีกเฟิร์น อีกแบบ ตั้งให้ก่อน ต้องอย่ามาผสมกัน นี่เฟิร์นอีกแบบ แบบนี้ ใบมันเล็ก ตกตองไหมวะ เอาไหม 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 ลงแร่แบบนี้นะ รู้รสไม่ร้อนนะ นั่นนะ หลายวันแล้ว ทีหลังต้องทำกระถางก่อน นะ ว่าไหม ต้องทำกระถางก่อน แต่ตอนนี้ไม่จ่าย นี่แต่กินได้ปั้น อีกกระถางเดียว
ก็แน่นอนนะครับว่าเราพูดคุยกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่านิว นิวก็บอกว่าตัวนิวเองเนี่ยไปคบหารู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ามิ้น ผ่านทาง Facebook นะฮะมีการพูดคุยกันมีการถูกอกถูกใจกัน แล้วก็สุดท้ายไปกินก๋วยจั๊บกันนะฮะแล้วก็ก่อความรักกันขึ้นมาคุณผู้ชมครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับปรากฏว่าได้มีการไปตรวจครรภ์กันเพราะว่าอะไรเพราะฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายหญิงเองเนี่ยกำลังรู้สึกเหมือนจะตั้งครรภ์ ก็ไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลด้วยกันแหละฮะเสร็จปุ๊บหมอบอกเลยบอกว่าตั้งครรภ์นะ ริดสีดวงทวารภายใน ริดสีดวงทวารภายนอก รวมถึงริดสีดวงทวารบวม ใช้หนึ่งคอร์สรักษาริดสีดวงทวารและบรรเทาอาการปวดได้ที่บ้าน ใครที่มีอาการเจ็บแสบหรือ
นี่เรื่องกากมะพร้าวเนี่ย ลง
แล้วก็เจ็บปวดอีกต่อไป แล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นมากเลย
ผมโชคดีมากครับที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ชาโตชิน หลังจากที่ใช้ชาโตชินเป็นเวลา1 สัปดาห์ ผมไม่รู้สึกคันหรือเจ็บปวดบริเวณทวารหนักอีกต่อไป และหลังจาก
เฟิร์นธรรมชาตินี่เฟิร์นเดี๋ยวมันตอนขึ้นตอนปั๊ม
ริดสีดวงทวารของผมเนี่ยก็หายสนิทขับถ่ายได้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวมันขึ้นตอนปั๊ม
แล้ว โดยพิเศษไปกว่านั้นริดสีดวงทวารของผมเนี่ยไม่มีอีกแล้วครับ
คือผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่อันดับหนึ่งในประเทศไทยที่ช่วยในการรักษาโรคริดสีดวงทวาร
ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ในการสกัดรูตินจากมวยและสารออกฤทธิ์ในผักคาวตองเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยลดอาการปวดเลือดออกบวมและอักเสบที่เกิดจากโรคริดสีดวงทวารได้ทันทีครับจุดเด่นของซาโตชินคือรูปแบบ
อ้าวให้มันปุ่นๆไปเลย
ออกฤทธิ์ครอบคลุมได้ถึง 95%
อืม
อาการเท่านั้น
เอาไปตั้ง
ความแข็งแรงของผนังหลอดเลือด
เอาไปตั้งตีสูงก่อน
ทันที
คอยดูว่ามันมีเปลี่ยนแปลงแบบไหน
รักษาหนึ่งข้อ
ซอทิเจนได้รับการวิจัยและพัฒนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติเช่น
กระตั้งต่อไป
มะพร้าวตอกรูตินและสมุนไพร
กระตั้งต่อไป
ซอทิเจนสมานความเสียหายของเยื่อเมือกและช่วยให้ริดสีดวงทวารหดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กระตั้งนี้มันลึก
อาการเช่น อาการคันแสบร้อนมีเลือดออก และริดสีดวงทวารย้อยทำให้ผู้ใช้รู้สึกสบายตัว นอกจากนี้ซอทิวเทนยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต เสริมสร้างสุขภาพทางเดิน
ทำตายแห้งอย่าง
ป้องกันการกลับมาเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
มาซ้ำ
ตั้งแต่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ชาโตชิน ผมมีการขับถ่ายง่ายขึ้น และไม่มีเลือดออกอีกเลยครับ สินค้าใช้งานได้เร็วมากจริงๆ หลังจากรักษาไปได้หนึ่งคอร์สหมอบอก
ได้ไหมก่อนนี้
ได้พอแล้ว
กระตั้งมัดกระขอหน่อยไม่ได้ใจ เอา คุยมะพร้าวลงไป ประมาณเนี้ยพี่น้องเอ้ย ซึ่งก่อยเดี๋ยวก่อยตัดแต่งกิ่ง ปลูกเฟิร์นธรรมชาติ ไปหาเชือก โอเค กระถางที่สอง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ได้ เอาไปตั้งที่สูง ที่ตรงไหนที่สูง เอาตั้งตรงนู้น ปล้ำจังพี่น้อง เรื่องปล้ำนะ ได้ผลไม่ได้ผลไม่รู้ แต่ว่าปล้ำจัง เอาไป พาไปอยู่ตรงนู้น อยู่บนหัวเสา ได้ จบคลิป เปิดตะเล่ว่าได้ผลแค่ไหน เดี๋ยวไปเอามีดกรรไกรที่มาตัดเตียงครับ